หิ้วกลับกันเพียบ แข้งเวียดนาม แห่ซื้อของจากไทยฝากครอบครัวหลังชวดแชมป์ ควันหลงหลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอาเซียนคัพ 2022 ซึ่งทัพช้างศึก ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเวียดนาม 1-0 หยิบถ้วยแชมป์มาครองได้สำเร็จถือเป็นแชมป์สมัยที่ 2 ติดต่อกัน และเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยที่ 7 ในประวัติศาสตร์ โดยทางฝั่ง ทัพดาวทอง ทีมชาติเวียดนามที่ต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งหลังคว้าตำแหน่งรองแชมป์ได้เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมีภาพที่สนามบินของบรรดานักเตะได้เลือกซื้อของจากไทยไปฝากครอบครัว ซึ่งสินค้ายอดฮิตและนักเตะเวียดนามหลายรายตัดสินใจซื้อกลับบ้านก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง สำหรับข้าวเหนียวมะม่วงกลายเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วโลกหลังจากที่มิลลิแรปเปอร์สาวชาวไทยที่เดินทางไปร่วมงานเทศกาลดนตรีและศิลปะโคเชลาวัลเล่ก่อนได้กินโชว์บนเวทีระดับโลกทำให้เกิดกระแสเป็นอย่างมาก